การปฐมพยาบาลโดยวิธี Heimlich Maneuver ผู้ป่วยในภาวะนี้จะไม่สามารถหายใจเองได้ ไม่สามารถพูดหรือออกเสียงได้ อาจมีลักษณะมือกุมคอ ก่อนอื่นให้เราเข้าไปประเมินผู้ป่วย หากแน่ใจแล้วให้ช่วยเหลือผู้ป่วยด้วยวิธี Heimlich Maneuver ค่ะ โดยเข้าไปบริเวณด้านหลังของผู้ป่วยนะคะ ใช้ขาหนึ่งข้างสอดเข้าไปในระหว่างขาของผู้ป่วย มืออีกข้างหนึ่งกำไว้ระหว่างลิ้นปี่กับสะดือ โน้มตัวผู้ป่วยไปด้านหน้า มืออีกข้างหนึ่งโอบเข้ามา ดันในลักษณะเฉียงขึ้นแรงๆ 5 ครั้ง ประเมินผู้ป่วยเมื่อทำการช่วยเหลือสำเร็จ นำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลเพื่อตรวจหาภาวะแทรกซ้อนค่ะ